ทานทานปามหน้า
ใช่
เดี๋ยวรถติด โอเคติดแล้ว โอเคไปแล้วทุกคนไปนะ โอเคอ่ะพูดถึงเดี๋ยวขอย้อนหลังนิดนึงเห็นบอกว่ามีการแบบเซอร์ไพรส์ของขวัญวาเลนไทน์ย้อนหลังให้ดอย
ค่ะ
<laughs>
ใช่ครับก็
เปิดให้หน่อยสิว่ามันคืออะไรมันเซอร์ไพรส์ยังไงบ้าง
เฮียอยากบอกยังอ่ะ
อ่า ฮะ
ของหนูอ่ะ ถ้าของ
พี่ลองอ่ะ
ถ้าของ
ไม่บอกเดี๋ยวก็เห็นเอง
อ่ะโอ
ของนุนิวให้เฮียอะไรอ่ะ เออเออเออ
ถ้าเป็นของที่เฮียให้ผมมาทุกคนน่าจะเห็นแล้วเป็นกล่องดอกไม้แล้วก็มีมีเงินอยู่ข้างในครับแต่ว่าของผมอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อ
อ่า
<laughs> ใช่
ให้เท่าไหร่ครับก็เลยซื้อย้อนหลังตอนที่มีเวลาว่างละกันแล้วก็ให้เฮียไปแล้วครับ
อ่า
สิ่งอ่ะ
ซึ่งเป็นอะไรก็ ถ้าเฮียยังไม่อยากบอก
อ่า
ก็จะยังไม่บอกครับ
เดี๋ยวทุกเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเอง
ใจไหมคะตอนตอนเห็น
สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือ ผมเห็นก่อนแล้วนี่เอ๊ะนี่ของใครอ่ะ แล้วหนูยังไม่ได้ให้เฮียนะนี่ออกหนูถ่ายงานอยู่ตรงข้ามครับผมแล้วผมเห็นเอ๊ะอันนี้ของใครเปิดมาสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่าคืออะไรรู้ไหมฮะ การ์ดในจดหมาย
อ่า
Happy Valentine's Day แล้วคือพอยหลักคือ
อาจจะไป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 
จุ คือจุบู
อ่า
แล้วคิดในใจว่า แล้วนี่ก็ถามว่า
จู
วาเลนไทน์มันเลยมาสิบห้าวัน
โอ้ยแรงมาก
หนูเนี่ย
หลังนะ
นี่อันนี้ของใครอ่ะ เออแล้วหนูก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ของเฮีย
อืม
อ่า
เออ
หนูก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเราคิดในใจว่า ไม่มีใครในบ้านที่เขียนคำว่าจูบุแน่ถ้าไม่ใช่หนูอะไรเงี้ย
อ่
เออ
เออก็คิดในใจว่าเอ๊ะ
า
อ่าน่าจะเป็นหนูก็น่ารักดีครับผม
ก็เลยช็อต feel ไปเลย
อย่างอย่างนี้เรื่องแผนแตกได้ไหมแผนแตก
เฮียเห็นก่อนที่ผมจะให้อะครับก็
เออ
เออเห็น
เลยตีเนียนไปว่าไม่ใช่ของผมของคนอื่นครับ
แต่ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆจริง
ไม่แต่ความตั้งใจของเราจริงๆคือยังไงเราเนี่ยจะให้ยังไง
คือตอนแรกวางแผนไว้ยังไงอ่ะ
ก็แบบ
เออ
ก็ตั้งใจจะให้เฉยๆนี่แหละครับแต่ว่าเฮียบังเอิญเห็นซะก่อนแบบเห็นถุงวางอยู่แล้วเฮียก็เลยแอบหยิบขึ้นมาดู <laughs> เฮีย
ๆอ่า ขอโทษขอโทษอันนี้ก็นี่อันนี้ใส่ไม่ดีเองที่แบบเปิดมาปุ๊บเปิดการ์ดเลยนะไม่ได้ถามใครนะ
เข้าใจครับ ก็วางอยู่กลางบ้านอ่ะ
เอ๊ะอันนี้ของใครไม่ได้อะไรเปิดมา เออรู้ละของใคร
ของเราแน่เลย
<laughs> จูบู ไม่น่าเขียนจูบูลงไปเลยครับเฮียรู้เลย
น่ารักน่ารักน่ารัก
ใจใช่ไหมครับ
เออ
ใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจไหม <laughs> หนู อืม
ถูกใจสิ
ถูกใจไหมสิ่งของอะไรที่หนูให้อ่ะมีมูลค่าหรือไม่มีถ้าหนูให้ก็ถูกใจอยู่แล้ว
อ่า
ครับผม แต่บังเอิญมันมีเรื่องที่ขำเรื่องหนึ่ง
ยังไง
อ่า
เปิดออกมาแล้วตอนนั้นมีอ่ะเด็กในบ้านดูมันดิ คนหนึ่ง เพิ่งซื้อของชิ้นนี้ไปที่ญี่ปุ่น แล้วซึ่งซ้ำกับคนนั้น <laughs> แล้วนี้ก็บอกว่า
ซ้ำเลย
เอาไปขายที่โนนี้เนาะ บอกน้องเขาบอกเอาไปขายทิ้งเดี๋ยวใช้
อ่า
ถ้าของเราก็คือจะเก็บไว้ให้เขาไปขาย
เอง เก็บไว้ใช้ไม่อยากใช้ซ้ำอะไรอย่างงี้แต่อันนี้พูดเล่นนี่พูดเล่นแต่แค่ขำฮะขำ
อ่ะแล้วแล้วจะได้เห็นพร้อมกันเมื่อไหร่
เห็นพร้อมกันเมื่อไหร่
ว่าที่ที่หนูเขาจะบอกว่าจะเห็นพร้อมกันไม่เหรอ
ที่ให้อ่ะเราเราที่จะได้รู้ว่าคืออะไรยังไง
เออ ที่ที่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาใช้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะรู้ว่ามันคือ
ใน
ใบได้ไหมเออมันเป็นอ
อะไร
c เซสซอรี่หรือมันเป็นอะไรอะไร
เป็นชิ้นส่วนของร่างกาย
เนอะ
ฮะ
หัวใจเหรอ
อ๋อเป็น
หัวใจ
นิ้วเป็นมือหรือเปล่า
ชิ้นส่วนภายนอกของร่างกายเออ
อ่า แล้วเราไปทำการบ้านมายังไงตอนนั้นว่าจะแบบเออจะเอาอันเนี้ยให้เฮีย
ก็ เดินไปเห็นแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเฮียไม่ค่อยได้ใช้อันนี้แบบของแบบนี้เท่าไหร่ครับก็เลยเอาอันนี้ละกันดูแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักด้วย
ปุกปิก
เออ
มีความปุ๊กปิ๊กแล้วก็มีความเท่ด้วยครับใช
ปุกปิกจริงครับปุกปิกปุกปิกนะเท่เท่
่
ทางคุณนิวน่าจะหลุดมากกว่าว่า
อ่า
อ๋อ
คืออะไร
ถ้าถามอีกนิดนึง
หนู บอกเลยก็ได้ฮะ
เออ
เออ
เออเออ
คือกระ
กระเป๋า
กระเป๋า
อ่า
กระเป๋าครับแต่เป็น
เราดูกันว่าจะเป็นกระเป๋าแบบไหนครับผม
แบบปุ๊กปิ๊ก
ในนั้นในนั้นหนูใส่เงิน
ไม่มี
ไม่มี
โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอนะว่าจะได้ใช้ตอนไหนเนาะ
ได้ครับผม
ครับ
อ่ะ
เรื่องเพลง
พูด อีกเรื่องหนึ่งเห็นเมื่อกี้เมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์เลยปล่อยมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ
Special Single
ใช่
เพลง
อ๋อใช่ครับเพิ่งปล่อยไปตอนสี่โมงเย็นที่ผ่านมาเลยครับก็เพลง Special Single ของผมครับเป็นเพลงภาษาเกาหลีทั้งเพลงเลยครับก็ได้ได้มีโอกาส
อืม
collab กับพี่พอลคิมครับศิลปินชาวเกาหลีครับก็โอ้ยเพลงเพราะมากๆเลยครับปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วด้วยได้พี่พระเอกนางเอกเป็นชาวเกาหลีเป็นนักแสดงเกาหลีมาเล่นให้เลยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ เป็นก้าวที่ใหญ่มากๆสำหรับผมก้าวหนึ่งเลยครับเพราะว่าได้ทำงานร่วมกับทางเกาหลีจริงๆจังๆเลยครับก็ได้บินไปถ่ายทำที่เกาหลีด้วยใช่ก็แฟนๆก็น่าจะได้รับชมกันแล้วครับ
มันมันยากไหมครับพอเป็นภาษาเกาหลีแบบ
การทำงานเรื่องภาษาเรื่องอะไรเรื่อยอะไร
สำนงสำเนียงอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมก็มีจุดที่ยากเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยก่อนหน้านี้ปกติผมเป็นคนชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วฟังมานานมากๆแล้วครับแล้วก็ชอบก็ชอบร้องอยู่แล้วด้วยครับเรื่องสำเนียงก็อาจจะพอมีพื้นฐานมาบ้างครับ
ไม่ใช่พื้นฐานหนูจริง
ไม่แค่พื้นฐานเฉย
พูดลองทุกภาษาคือ accent นี่คือแบบว่าจริงๆผมว่า มีพรสวรรค์แล้วก็ทำการบ้านมาดีมากครับ
อ่า
พี่ซีได้ฟังเป็นไงบ้างได้ฟังไหมอ่ะฟังเป็นไง
แต่มัน
อะไรนะ
บ้าง
เราเราเราได้ฟังยังไงบ้างตอนนั้นแบบ
เฮ้ยพอชอบมากมันฟังแบบสบายหูแล้วมันรื่นรมอ่ะมันแบบฟังแล้วมันเบิกบาน
ๆรื่นรม
คนต้นๆเดี๋ยวฮะ
อ่า
เบอร์ต้นๆในการฟัง
แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็จะมีเราอยู่ในนั้นด้วย
ไปแจมด้วยค่ะ
ใช่ เออ
นอกจากพระเอกนางเอกเกาหลีแล้ว
เนี่ยเขินกันไปทำไม
มันมันเลยกลายเป็นหลุดโฟกัสเลยเราดิวตอนนั้นเป็นไงบ้างที่แบบเออ
<laughs> รู้สึก ไม่เราไป
เฮียยังอยู่ใน moment ของเราด้วยในเพลง
เราไปในฐานะคนไข้ คนไข้
เฮียเป็นคนไข้เป็นคนไข้คนพิเศษของผมละกันครับ
แล้วผมขำมากแล้วแบบตอนแรกที่เล่นน่ะมัน มันไม่ใช่เป็นคนไข้อ่ะแล้วเขาบอกว่าไม่เอาแบบว่ามีความสุข happy แบบนั้นแล้วเราก็ต้องถอดตัวเองมาว่า เออเราเป็นคนไข้ที่ป่วยจริงๆกับเป็นคุณหมอ
เออ
เออบางทีมันคิดเกินเลยไง
เออ
หมายถึงว่าใน เอ็ม วี นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเลยบอกว่าให้ลดความสุขหรือรอยยิ้มหรือว่าสีหน้าสายตาคือมันไม่ชินอะเราอยู่กับหนูมาตลอดเลย
อ๋อมัน happy ไป
มัน happy ไปอ่ะมันเออล้นไงแล้วเราก็ต้องลด หนูแล้วหนูหนูคุณหมอคุณหมอคุณหมอโอเคเป็นคุณหมอ
แต่ว่าบทนี้ยาก
สะกดจิต
บทนี้ยากเลย
ก็ ไม่ยากมากหรอกเออ
มันยากตรงที่อะไรเขาเรียกว่า
ต้องไงเนี่ยต้องคุมอารมณ์
ควบคุมความรู้สึกหรือเปล่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นกองเกาหลีครับ
<laughs> ผมก็ด้วยไม่ใช่แค่เฮียครับปกติเวลาอยู่กับเฮียก็จะแบบยิ้มยิ้มแล้วก็แบบ happy happy แต่ว่าพอเป็น
<laughs> อ่าใช่
นี่ต้องเป็นคุณหมอ
คุณหมอคนไข้มันต้องมีมาดครับต้องแบบมีความแบบอืมอืมโอเคแบบอืม
เออ
อืมใช่ใช่
จริงจังขึ้นมาหน่อยครับ
เอาจริงมีหลุดไหมตอนนั้นหนูหนูไม่หลุดไหมเพราะว่าเฮียบางทีมันชอบ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบว่า
shot feel จังหวะหลาย
ผมไม่กล้าช็อตที่นู่นไม่ค่อยกล้าช็อตเท่าไหร่ <laughs> เราจะพูดกันเงียบๆ
มีครับ ถ่ายที่นู่นแอบ แอบเกรงพี่ทีมงานเกาหลีเหมือนกันครับแต่ก็มีหลุดอยู่แล้วครับแต่ก็เป็นหลุดแบบน่ารักน่ารักแหละครับพี่พี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเท่าไหร่
มันตื่นเต้นไหมครับแบบว่าต้องประกบกับว่าดาราเกาหลี
การทำ
ครับก็เจอพี่โอคิมหลายครั้งมากๆแล้วครับตั้งแต่ช่วงอัดเพลงอันนั้นเจอกันครั้งแรกเลยครับก็ได้พูดคุยทำความคุ้นเคยกันแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบ คุ้นเคยกันเท่าไหร่ครับยังเกรงๆอยู่แล้วก็เจอครั้งต่อไปก็ได้ถ่ายนิตยสารด้วยกันก็อยู่ด้วยกันแบบประมาณครึ่งวันครับแล้วก็ได้ถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันด้วยได้ถ่ายใช่ครับเดี๋ยวมี live session ด้วยครับถ่ายไปแล้วเรียบร้อยครับก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกับพี่พอลคิมมากขึ้นก็เริ่มเกรงน้อยลงครับเพราะพี่เขาแบบน่ารักมากด้วยพี่เขามีความ ตะมุตะมิเหมือนกันนะพี่เขาน่ารักครับ อะไรนะครับชวนอยู่ครับบอกว่าถ้ามาไทยบอกเลยนะครับเดี๋ยวจะพามาเที่ยว
อย่างโปรเจกต์อื่นๆในส่วนของเกาหลีจะมีให้เห็นไหมคะทั้งหนูแล้วก็เฮียเลย
โปรเจกต์อื่นๆล่ะครับก็ในอนาคตไม่แน่ครับอาจจะมีอีกครับแล้วก็ในอนาคตเอ่อตอนนี้มีอันนี้เป็น special single ของผมนะครับยังไม่ใช่ซิงเกิลที่สามนะก็ในอนาคตอาจจะมี special single อื่นๆอีกก็ได้ครับ
หนูอาจจะได้ collab แบบว่าคนทั่วทวีปก็เป็นได้ ไม่อยากนะจริงๆมันเป็นความฝันของศิลปินจริงๆนะได้
สาธุครับ
ไปร้องกับศิลปินที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เรื่องโปรโมทที่เกาหลีก็จริงๆตอนแรก plan ไว้แล้วครับตอนแรกอะล็อกวันไว้แล้วแต่ว่า เหมือนตารางของพี่พอลคิมเขาเกิดเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันครับก็เลยทำให้คิวไม่ match กันครับกับทางของเราแล้วก็ทางพี่พอลคิมก็เลย เอ่ออาจจะต้องโปรโมททั้งช่องทางอื่นแทนครับใช่ก็เดี๋ยวต้องมีการคุยกันระหว่างทางเรากับทางเกาหลีด้วยว่าเราจะโปรโมทยังไงบ้างครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็มีเอ่อโปรโมททางออนไลน์ของที่เกาหลีด้วยอยู่แล้วครับแล้วก็ของทางเราด้วย แล้วก็อยากจะฝากแฟนๆด้วยครับให้แบบอยากให้ช่วยแชร์ต่อผมคิดชื่อน้องออกแล้วครับวันก่อนผมลงไปว่าแบบน้องคนนี้จะชื่อน้องอะไรดีเพราะว่า รักแท้ผมก็เรียกน้องรักแท้น้องหมอนอิงน้องเอ๊ะแล้วก็น้องคนเนี้ยแฟนๆบอกว่าเรียกน้องดอกไม้ไปแล้วแต่รู้สึกว่า ผมชอบน้องบลูมิ่ง เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบอินเตอร์ครับเป็นเพลงแบบ
รู้ไหม งั้นแปลว่าถ้าแปลไทยก็น้องบาน
<laughs> อย่าบานอย่างเดียวเลยน้องดอกไม้บานดีกว่า
อ๋อโอเคน้องดอกไม้บานอ่าแปลไทย
ชื่อน้องบลูมิ่ง
อย่าตัดแกอย่าตัด
แปลกๆน้องบลูมิ่งครับเอาน้องบลูมิ่งละกันครับฝากแฟนๆช่วยแชร์ต่อด้วยครับ
น้องนี่
ครับอาทำแจ็คครับแจ็ค
ล่าสุดเห็นบอกว่ามีโปรเจกต์ซื้อบ้านด้วยกันนี่มันจริงไหมคะ
พร้อมกันซื้อบ้านพร้อม
ซื้อบ้านพร้อม
เอา
กัน
กัน
พร้อมกัน
พอเอาพร้อมกันครับ
พร้อมกันหรือด้วยกัน
ว่า
ผมตกใจแล้ว
ซื้อบ้านด้วย
บ้านพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยคนหลายคนก็เลย
กัน
จริง
บอกว่าอยู่จะแบบซื้อเป็นบ้านหลังคู่กันหรือเปล่า
เอ๊ะหรือว่า เปล่า
ก็ก็ก็วันที่บินกลับมา คุณแม่ก็คุณแม่คุณพ่อหนูมารับพอดีก็ชวนไปดูบ้านอยู่ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ดูมาบ้างครับผมแล้วก็แนะนำหนูแล้วก็ทุกวันนี้ก็เห็นบ้านตอนไหนก็ส่งให้หนูดู
แบบห้องแบบพิเศษแบบ
ให้อะไรนะครับ
ถ้าหนูมาอะไรเงี้ยนั่งได้คนเดียว
บ้านหนูแพงอะไม่ไหว
ไม่ ก็ก็เออเออที่ดูก็แพง ก็ก็ก็แพงอยู่
ไม่ดีแล้วก็ซื้ออยู่ไปก็อยู่ตลอดไงให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่แต่ แต่ว่าต้องหน้าต้องดูหลายที่เลยครับเพราะว่าแบบจะซื้อบ้านครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยครับไม่รู้ว่าจะเอาที่นี่ไหมด้วยครับมาต้องดูอีกหลายที่เลยอาจจะไม่ได้ซื้อในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำเขาก็ดูดูไปเรื่อย
ใช่ อืม
เฮียช่วยน้องคุยยังไงบ้าง
เขาก็ ไปรอบรอบๆของบ้านอะไรเรารู้สึก มันแบบว่าเออน่าจะเข้ากับหนูก็ส่งให้หนูก็ให้เรทราคามาว่าประมาณไหนอ่ะเราก็ลองส่งแถวนี้ให้ดูแล้วก็ หลังประมาณนี้อะไรเงี้ย
ค่ะแล้วบ้านหนูเหมาะควรจะเป็นบ้านยังไงคะบ้านที่ร่มเย็น
แต่ที่คิดแล้วเห็นว่าเหมาะกับน้อง
แล้ว
หนูชอบแบบบ้านแบบว่าสงบสงบครับผมใช่ ไม่มีลิฟต์อย่างนี้
ๆไม่มีลิฟต์ครับ
ใช่คุณพ่อแบบไม่คุณพ่อบอกว่าไม่ค่อยชอบลิฟต์นะครับผมมันเหนื่อยไม่ถ้ามีลิฟต์ก็ไม่ขึ้น
อืมครับชอบบ้านแบบที่หมู่บ้านน่าอยู่ ดูมีความร่มเย็นครับแล้วก็อาจจะ
ร่มเย็น
ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับ private มากขนาดนั้นครับเพราะว่าถ้า private มากๆก็จะเหงา เหงาอยู่เหมือนกันครับ
แล้วที่เฮียส่งให้ดูมันมีเข้าแก๊ปเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจเออ
มีครับที่เฮียส่งไงเฮียส่งมาหลายที่เลยแล้วก็ไปดูไปดูที่เฮียส่งมาแล้วด้วยครับใช่ก็ชอบนะไปดูมาแล้วชอบครับแต่ว่า
เยอะเลย
อาจจะยัง อาจจะยังต้องดูที่อื่นอีกด้วย
ใช่เพราะว่าเรื่องเรื่องในการซื้อบ้านมันโหกว่าจะซื้อกว่าจะต่อเติมจริงๆเราซื้อไปก็ต้องเสียเวลาแบบนัด
ใหญ่
interior design อีกต่อเติมแบบโหเป็นปี ครับผม
ใช่
ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
โอเคค่ะ
อ่ะยังไม่พอ
อ๋อใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยก็ดีใจมากๆเลยครับ อยากจะขอบคุณทางเอ่อผู้ใหญ่ทุกท่านครับทางเอ่อแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านด้วยที่แบบเลือกเลือกผมกับเลือกเฮียครับ ใช่ก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้มากๆเลยครับต้องต้องขอบคุณทาง Thailand Social Award
ใช่ครับ
มากๆเลยครับ
จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนทุกคนแล้วก็พี่ๆสื่อที่เป็นกระบอกเสียงให้เราเห็นอยู่ในแบบโซเชียลอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆที่ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ร่วมกัน ชูเราสองคนขึ้นมา พูดขนาดนั้นได้ไหมหนู ประมาณนั้น
ก็ที่เราแบบ
<laughs> เออ
เพราะแฟนๆเลยครับทำให้เราแบบมีทุกวันนี้ได้ ใช่ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
เอ๋เรียบร้อยครับ
อ่ะ insert จ้าถ่ายรูปสวยๆจ้า
อัพถอยหลังนิดนึงครับพี่ออฟ
เอาหลัง
โอเคโอเคครับอ่าโอเคตรงนี้นะหนึ่งสอง
อ๋อ
โอเคแล้วก็พี่นะโอเคเฮียโอเคขอบคุณครับ
เนี่ยค่ะขอกล้องนี้นะคะ ขอหัวใจอย่างนี้ด้วยกันได้ไหมคะ
ได้เลย
ใช่ครับ
ขอหัวใจหน่อยนะคะ
ดูดิวดูดิวขยับเดินหน้ามานิดนึงก้าวโอเคโอเคโอเค โอเค อ่ะโอเค โอเคจ้าอ่ะโอเค
อุ้ยทำไมทำไม่ได้รูปแบบนี้อ่ะ
ขอแก้อีกทีได้ไหมคะ
ก็ถ่ายสิกล้องมีอ่ะ
ไม่เอาไม่ฟัง
แก้ไข
อุ้ยอยากได้แบบนี้บ้าง
หัวใจฮะ
เอาอีกทีหนึ่งครับพี่ออฟลูกหนึ่งเอากล้องที่หนึ่งสองโอเคจ้าลอกจ้าลอกลอก
อ่ะจูบูจูบู
อ๋อให้
อ่ะเสร็จแล้วดูตรงกลางนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
อยู่ท่าไหนนะ
ให้หนึ่งก่อน
ถึงสิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วหนู <laughs> ป๊อกกี้ครับป๊อกกี้
พี่เอาพิมพ์พี่เหรอ
ป๊อกกี้ ใช่โอ้โหดีใจมาก ตอนนั้น happy มากๆรู้สึกว่า happy มาก เขินจริงๆชอบ ซี เค ฮะอยากร่วมงานด้วยถ้ามีโอกาส
ครับ อันนี้
นี่หนูช็อตช็อตบนหัวช็อตที่บนหัว อันนี้คืออะไรอ๋อต้องทำนี้ด้วยฮะอ๋อเมื่อกี้เห็นนิ้วเป็นอย่างนี้ อ๋อโอเคฮะ
ครับ
ครับผม กินน้ำก่อน
ครับ
ตอนนี้นะครับ